มีความสุขเพื่อเปลี่ยนความขาดแคลนเป็นความมั่งคั่ง พลังของจิตใจที่สร้างสรรค์ความอุดมสมบูรณ์ ในห้วงลึกของจิตใจมนุษย์ เราทุกคนต่างปรารถนาความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นความมั่งคั่งทางการเงิน สุขภาพที่ดี ความสัมพันธ์ที่เปี่ยมสุข หรือความสงบภายใน แต่บ่อยครั้งที่ชีวิตกลับสะท้อนภาพของความขาดแคลน เรามักรู้สึกว่ามีไม่พอ ไม่ว่าจะเป็นเงิน เวลา โอกาส หรือแม้แต่ความรัก ความรู้สึกเหล่านี้ ตอกย้ำความเชื่อว่า เรากำลังขาด และยิ่งตอกย้ำมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดึงดูดสถานการณ์ที่ยืนยันความขาดแคลนเข้ามาในชีวิตมากขึ้นเท่านั้น แต่จะเกิดอะไรขึ้น หากเราพลิกมุมมอง และค้นพบว่าแท้จริงแล้ว กุญแจสำคัญในการเปลี่ยนความขาดแคลน ไปสู่ความมั่งคั่ง ไม่ได้อยู่เพียงแค่การลงมือทำอย่างหนัก หรือการแสวงหาสิ่งภายนอกเพียงอย่างเดียว หากแต่อยู่ที่ การมีความสุขในปัจจุบัน การบ่มเพาะจิตใจให้เปี่ยมด้วยความสุข ความพึงพอใจ และความสำนึกรู้คุณ คือพลังอันยิ่งใหญ่ที่สามารถปรับคลื่นพลังงานของคุณ ดึงดูดความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิต และเปลี่ยนความรู้สึกขาดแคลน ให้กลายเป็นความมั่งคั่งที่แท้จริงในทุกมิติ บทความนี้จะเจาะลึกถึงความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง ระหว่างความสุขกับความมั่งคั่ง พร้อมทั้งนำเสนอแนวทางที่เป็นรูปธรรม ในการฝึกฝนจิตใจให้มีความสุข เพื่อปลดล็อกศักยภาพในการสร้างสรรค์ความอุดมสมบูรณ์ และเปลี่ยนความขาดแคลน ให้กลายเป็นชีวิตที่เปี่ยมด้วยความมั่งคั่ง ที่คุณปรารถนา แก่นแท้ของปัญหา ความคิดขาดแคลน สร้างความเป็นจริงที่ขาดแคลน ก่อนที่จะพูดถึงความสุข เราต้องเข้าใจก่อนว่า ความขาดแคลนนั้นเริ่มต้นที่ไหน บ่อยครั้งมันไม่ได้เริ่มต้นที่สถานการณ์ภายนอก แต่เริ่มต้นที่ ความคิดขาดแคลน หรือ scarcity mindset ที่ฝังอยู่ในจิตใจของเรา เชื่อว่ามีไม่พอ ไม่ว่าจะเป็นเงิน โอกาส หรือทรัพยากรต่างๆ โฟกัสที่สิ่งที่ไม่มี แทนที่จะโฟกัสกับสิ่งที่มีอยู่ เปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น และรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า ความกลัวที่จะสูญเสีย แม้จะมีอยู่บ้าง ก็กลัวว่าจะหมดไป ความรู้สึกไม่คู่ควร ไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับสิ่งดีๆ ความคิดเหล่านี้สร้างคลื่นพลังงานเชิงลบที่ส่งออกไปสู่จักรวาล และดึงดูดสถานการณ์ที่ยืนยันความขาดแคลนกลับคืนมาในชีวิต กลายเป็นวงจรที่ทำให้เราติดอยู่ในกับดักแห่งความรู้สึกไม่พอ ทำไม ความสุขจึงเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนความขาดแคลนเป็นความมั่งคั่ง เมื่อเราเริ่มบ่มเพาะความสุขจากภายใน เราจะพบว่ามันมีผลกระทบอย่างลึกซึ้ง ต่อความสามารถในการสร้างความมั่งคั่งของเรา หนึ่ง เปลี่ยนคลื่นพลังงานของคุณ หรือ shifting your vibration กฎแห่งแรงดึงดูด เมื่อคุณมีความสุข คุณจะอยู่ในคลื่นพลังงานเชิงบวกที่มีความถี่สูง คลื่นพลังงานนี้จะดึงดูดสิ่งที่มีคลื่นความถี่ใกล้เคียงกันเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นโอกาสดีๆ ผู้คนดีๆ หรือสถานการณ์ที่เอื้ออำนวยต่อความมั่งคั่ง จากขาดเป็นพอ ความสุขช่วยให้คุณรู้สึกว่ามีพอ และอุดมสมบูรณ์ในตอนนี้ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการดึงดูดความมั่งคั่งที่มากขึ้นเข้ามาในชีวิต สอง กระตุ้นการทำงานของสมองและศักยภาพภายใน Activating Brain Power and Potential สมองที่เปี่ยมสุขมีประสิทธิภาพสูงกว่า งานวิจัยทางจิตวิทยาเชิงบวกจำนวนมาก เช่นจากชอนอาคาโด ผู้เขียน The Happiness Advantage พิสูจน์แล้วว่า เมื่อสมองอยู่ในสภาวะเชิงบวก จะผลิตสารโดปามีน และเซโรโทนิน ซึ่งช่วยให้เรามีสมาธิ มีความคิดสร้างสรรค์ แก้ปัญหาได้ดีขึ้น และมีแรงจูงใจในการลงมือทำมากขึ้น มองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ เมื่อจิตใจเบิกบานและปราศจากความกังวล สมองจะเปิดกว้างต่อการมองเห็นโอกาสใหม่ๆ ที่ปกติอาจมองข้ามไป สาม สร้างแรงขับดันและวินัย Building Momentum and Discipline ความสุขคือเชื้อเพลิง เมื่อคุณมีความสุขกับการทำงาน การเรียนรู้ หรือการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ คุณจะมีแรงบันดาลใจและพลังงานที่จะลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ทำเพราะความจำเป็น แต่ทำเพราะความสนุกและความพึงพอใจ วินัยที่ยั่งยืน การทำสิ่งที่ดีซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ เป็นการสร้างวินัย ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการสร้างความมั่งคั่งระยะยาว ความสุขช่วยให้การรักษาวินัยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นและน่าเพลิดเพลินขึ้น สี่ ดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดีและเครือข่ายแห่งโอกาส Attracting positive relationships and opportunities ผู้คนรักที่จะอยู่ใกล้คนมีความสุข คนที่มีความสุขมักจะเป็นที่ชื่นชอบของคนรอบข้าง ดึงดูดผู้คนที่มีพลังงานบวกเข้ามาในชีวิต ซึ่งอาจนำมาซึ่งโอกาสทางธุรกิจ การร่วมมือหรือการสนับสนุนที่ไม่คาดคิด สร้างความน่าเชื่อถือ ความสุขและทัศนคติเชิงบวกสะท้อนถึงความมั่นใจและความน่าเชื่อถือ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ทั้งส่วนตัวและทางธุรกิจ ห้า. เปลี่ยนความล้มเหลวเป็นบทเรียน Transforming failure into learning. ความยืดหยุ่นทางจิตใจ Resilience คนที่มีความสุขและมองโลกในแง่ดี มักจะมีความยืดหยุ่นทางจิตใจสูง สามารถรับมือกับความผิดหวัง ความล้มเหลว หรือความท้าทายได้อย่างสร้างสรรค์ มองว่ามันเป็นเพียงบทเรียนไม่ใช่จุดจบ ไม่ย่อท้อ เมื่อไม่จมอยู่กับความผิดหวังนานๆ พวกเขาก็จะสามารถลุกขึ้นมาลองใหม่ และหาทางออกได้เร็วกว่า แนวทางปฏิบัติ สร้างความสุขเพื่อเปลี่ยนความขาดแคลนเป็นความมั่งคั่ง การบ่มเพาะความสุขไม่ใช่เรื่องยากเย็น แต่ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ นี่คือแนวทางปฏิบัติที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ทันที หนึ่ง. ฝึกสำนึกรู้คุณอย่างลึกซึ้ง บันทึกความขอบคุณทุกวัน ก่อนนอนหรือตอนเช้า ให้เขียน สามถึงห้า สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน เช่น ขอบคุณที่ได้ตื่นเช้า ขอบคุณที่ได้ดื่มกาแฟอร่อยๆ ขอบคุณที่งานผ่านไปได้ด้วยดี สัมผัสความรู้สึกขอบคุณอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เขียน แต่ให้หยุดและสัมผัสความรู้สึกอบอุ่น ซาบซึ้งใจในสิ่งเหล่านั้น สอง. ชื่นชมความสุขเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน Appreciate small joys. ใช้ชีวิตอย่างมีสติ Mindfulness รับรู้ถึงสิ่งต่างๆ รอบตัวอย่างตั้งใจ เช่น กลิ่นหอมของอาหาร เสียงนกร้อง แสงแดดยามเช้า หยุดพักและชื่นชม ไม่ต้องรอให้มีสิ่งยิ่งใหญ่เกิดขึ้น ความสุขซ่อนอยู่ในทุกรายละเอียดของชีวิต สาม. เปลี่ยนกรอบความคิดเรื่องเงินและชีวิต Shift your money and life mindset. จากขาดแคลนเป็นอุดมสมบูรณ์ เมื่อรู้สึกว่าไม่มี ให้ลองเปลี่ยนมาโฟกัสกับสิ่งที่คุณมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นทักษะ ความรู้ ความสัมพันธ์ หรือทรัพยากรเล็กๆ น้อยๆ มองเงินเป็นพลังงานที่ดี เงินคือเครื่องมือที่ช่วยให้คุณสร้างสรรค์สิ่งดีๆ และช่วยเหลือผู้อื่นได้ ชื่นชมความมั่งคั่งของผู้อื่น ยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่น เพื่อดึงดูดพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์เข้ามา สี่ ลงทุนในสุขภาพกายและใจ Invest in physical and mental well-being. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ช่วยหลั่งสารแห่งความสุข และลดความเครียด รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ร่างกายที่แข็งแรง ส่งผลต่อจิตใจที่แจ่มใส นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การพักผ่อนที่ดีช่วยฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ จัดการความเครียด หาวิธีผ่อนคลายที่เหมาะกับคุณ เช่น ทำสมาธิ โยคะ ฟังเพลง ห้า สร้างความสัมพันธ์ที่ดี Cultivate positive relationships. ให้เวลาคุณภาพกับคนที่รัก ความสัมพันธ์ที่อบอุ่น เป็นแหล่งที่มาของความสุขที่ยิ่งใหญ่ เป็นผู้ให้และผู้รับที่ดี สร้างสมดุลในการให้และการรับในความสัมพันธ์ แสดงความเมตตาและเห็นอกเห็นใจ การช่วยเหลือผู้อื่นสร้างความสุขที่เติมเต็มจิตใจ หก ลงมือทำอย่างสนุกและสอดคล้อง Take inspired and joyful action. ทำในสิ่งที่รัก เมื่อคุณทำในสิ่งที่หลงใหล คุณจะมีความสุขและมีพลังงานในการทำงานอย่างเต็มที่ ตั้งเป้าหมายที่เติมเต็ม ไม่ใช่แค่เป้าหมายทางการเงิน แต่เป็นเป้าหมายที่ทำให้คุณรู้สึกมีความหมายและมีความสุข เปิดรับโอกาสใหม่ๆ เมื่อคุณอยู่ในคลื่นพลังงานบวก คุณจะมองเห็นโอกาสและกล้าที่จะคว้ามันไว้ บทสรุป ความมั่งคั่งที่แท้จริงเริ่มต้นที่ใจ การเปลี่ยนความขาดแคลนให้เป็นความมั่งคั่ง ไม่ใช่การรอคอยให้เงินทองไหลมาเทมาเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการเริ่มต้นจากการบ่มเพาะความสุขจากภายใน เมื่อคุณสามารถมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีอยู่ปัจจุบัน เมื่อคุณฝึกจิตใจให้มองเห็นความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆวัน คุณจะเปลี่ยนคลื่นพลังงานของคุณ และปลดล็อกศักยภาพในการดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ความสุขไม่ใช่ผลลัพธ์ของการมีเงินทองมากมาย แต่เป็นเงื่อนไขที่สำคัญในการสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ไม่ใช่แค่ความมั่งคั่งทางการเงิน แต่เป็นความมั่งคั่งที่ครอบคลุมทุกมิติของชีวิต ทั้งสุขภาพ ความสัมพันธ์ และความสงบภายใน จงเริ่มต้นสร้างความสุขในชีวิตของคุณตั้งแต่วันนี้ เพราะเมื่อจิตใจของคุณเปี่ยมสุข คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ และเปลี่ยนความรู้สึกขาดแคลน ให้กลายเป็นชีวิตที่เปี่ยมด้วยความมั่งคั่งอย่างแท้จริง คุณพร้อมที่จะใช้ความสุขเป็นพลังในการสร้างความมั่งคั่งให้กับชีวิตของคุณแล้วหรือยังคะ?